อ่าประมาณนี้ได้โอมได้
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ่าโอมค่ะ
จ๋า
คิดเนี่ย
ครับผม
เหลือสอง อี พี แล้ว
เหลือสอง อี พี แล้ว
อ่าเป็นไงบ้างกับเหลือสอง
ก็
อี พี ที่
เดินทางมากับคิวมินมาสิบกัน
คุย
มากันสิบตอนแล้วตอนนี้เราเหลือแค่สองตอนสุดท้ายครับ
หมดนะฮะ
ก็ตอนสิบเอ็ดแล้วก็อีกตอนหนึ่งเป็นตอนตอน Final อี พี แต่ว่ามีความพิเศษตรงที่ว่าที่นี่แหละเซ็นทรัลเวิลด์เลย
อ่า อ่าฮะ
จะมีจัดรวมพลดูพร้อมกันทุกคน
อ่าฮะ
ใช่ครับ
กับระยะระยะเวลาตั้งแต่ อี พี แรก on อี พี แรกถึง อี พี สุดท้ายความรู้สึกเราเป็นไงบ้างโอม
ก็ได้เห็นการเดินทางของตัวละครและได้เห็นงานที่พวกเราทุกคนนะครับทุ่มเทลงไปมากๆ ก็อิ่มใจมีความสุขกับการได้เห็นคนดูชอบคนดูเติบโตไปกับตัวละคร
อืม
เพราะว่าจริงๆผมว่าเรื่องราวของคิดเนี่ยมันต้องใช้ความแบบเอาใจช่วยมากพอสมควรเนาะเพราะแต่ละตัวละครก็มีความ
อืม
conflict ที่แตกต่างกันจนวันนี้เขาเริ่มลงเอยกันแล้ว แต่ก็ยังมีกึ่มๆนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยครับก็ฝากด้วยนะครับผมเหลือสองตอนครับ
จริงๆในสองตอนมันจะเหลือปมอะไรเพราะว่ามันเริ่มคลายมาหมดแล้ว
จริงๆมันจะกลายเป็นเรื่องของเอ่อฝั่งมินเริ่มเกือบจะหมดแล้ว ก็จะเป็นแบบเขาเรียกว่าไงใช้ชีวิตให้ลงตัวขึ้น แต่ส่วนฝั่งคิวอ่ะจะเริ่มมีความแบบได้ไปแก้ตัวตัวละครฝั่งคิวว่าเนี่ยมันต้องยังไงยังไงกลายเป็นว่า
อ่าฮะ
เขาอยู่ข้างเราเขา support เรามาประมาณนึงกลายเป็นว่าครั้งนี้เรากลายเป็นเราที่ดูแลเขาที่เราพาเขาไปในการที่จะให้เขาหาทางออกของของความเป็นตัวเองให้เจออะไรเงี้ย
อืมอืมเป็นไงบ้างกับ feedback เอ็น ซี หลายคนเออใครคน
feedback เอ็นซี
เออ
เออะแบบว่าประกบประกบ
โอ้โห เล้งปล่อยอันนั้นมาด้วยเนาะปล่อย
ใช่ไง
เออ
เต็มเหนียวครับขอบคุณมากๆนะครับที่ชอบนะครับก็เออเขาเรียกว่าไงก็
เออ
ไหลสุดตอนเล่นไม่มีกักเลย
อืม
อ่าเพราะเพราะเพราะเคยสัมภาษณ์ว่าโอมกับเล้งบอกว่า
เออเกิด
improvise กันเอง
เออ
ใช่ครับก็คืออินไว้
อืม
ที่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 เอามาก็คือต้องตัดออกนิดนึงด้วยครับเพราะอินไว้
เออเนี่ยก็
เราทำเกินเหรอ
ทำเกิน
เกินบอดอีก
ทำเกินทำไม่ได้ไม่ได้ทำถึงเรียกว่าทำเกิน
ทำเกินครับ
เออ
ถึงแล้วแล้วก็เกินไปหน่อยหนึ่งบอกเขาว่าปกติเวลาทำถึงปุ๊บเขาจะคัดออกใช่ป่ะเราบอกว่าอย่าเพิ่งคัดนะพี่เทคเนี้ยขออีกรอบหนึ่งขอแบบ
เออ อ่าฮะ เออ
ไปเรื่อยๆก่อนจนพี่รู้สึกว่าพี่ไม่ไหวพี่ค่อยคัด
เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
อย่างนั้นเลย
จริงๆเราให้ความสบายใจเล้งยังไงบ้างเพราะว่าเราก็เป็นเจ้าพ่อตำนาน เอ็น ซี เหมือนกัน
ครับไม่ไม่ขนาดนั้นไม่ใช่ประมาณ เอ็ม ซี เอ้ย เอ็น ซี
เอ็นซี
เอสิ
ไม่ไม่ไม่คือให้ความสบายใจกันผมว่าเราคุยกันตรงๆเลยเราเราแบบเรามีอะไรเราแชร์ซึ่งกันและกันเรา เราพูดตรงๆตั้งแต่แรกเลยว่ามันคืออย่างนี้นะสมมติคำว่าจูบเราก็พูดจูบ
เออ
เราจะไม่มีอ้อมค้อมใดๆทั้งสิ้นเพื่อที่จะทำงานง่ายแล้วมันจะได้ลงตัวกัน
เออ
จริงๆเราให้ความสบายใจเขาไหมเพราะด้วยความที่เขาเป็นมือใหม่เขาเป็นนักแสดงหน้าใหม่เขาอาจจะมีการเคอะเขินเราทำยังไงให้เพื่อนสบายใจ
ครับ เขาเขาเป็นอย่างนี้เขาเป็นคนที่มีกำแพงแรกแต่ถ้าเราพังกำแพงแรกได้ข้างในเขาจะเปิดรับเราเต็มที่เลย
เขาเชื่อเราใจเรา
เชื่อใจครับ
เออ
ผมก็เชื่อใจเขา
จริงๆจริงๆพอเล่นบทแบบนี้มันต้องต่างคนต่างเชื่อใจกันหรือไว้ใจซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่มัน ใช้ความเชื่อใจกันสูงมากเพราะเราไม่รู้เลยว่าอีกคนนึงจะมาไม้ไหนท่าไหนอะไรเงี้ยแล้ว
อืม อ่าฮะ
ถ้ามันเกิดความแบบไม่เชื่อใจหรือแคร์กันนิดเดียวมันเล่นยากมากเลยนะพวกซีนอย่างเงี้ยมันเล่นยากมันเป็น
อ่าฮะ อืม
love scene
อืม
ความรักอ่ะมันต้องรักกันโดยบริสุทธิ์อยู่แล้วอ่ะ
ต้องรักกันจริง
ใช่ซึ่งถ้าเกิดอะไรขึ้นมามันทำไม่ได้หรอกอะไรเงี้ย
อ่า เออ
แต่พอดูจริงๆแล้วเล้งเขาก็สู้เราอยู่นะ
เขาสู้ครับเขาเต็ม max เลย
ยังไงบ้างเขาสู้เรายังไงบ้างพอเราส่งไปแล้วเขาแบบว่าโต้กลับ
เขาดึงผมไปอย่างเงี้ยพี่
อุ้ยเขาเริ่มก่อนเห รอ
เขาเขาอันแรกมาพร้อมๆกัน พอเริ่มเครื่องติดเขาดึงเราไปอ่ะ
เออ
เออ
เราแบบมีความรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราก็เคยเล่นอะไรอย่างงี้มานะแต่แบบเฮ้ยทำไมรอบนี้มันแพ้วะทำไมรอบนี้มันแบบเฮ้ย
ก็เคยแบบ
เออ
เฮ้ย
ทำไมทำไมอยู่ดีเราก็รู้สึกว่าลองเป็นไก่ลองบ่อนขึ้นมาทันทีเหรอ
เอออะไรอย่างนั้นเลยแล้วเราเลยเหมือนต้องเปิดอีกกองหนึ่งขึ้นมาเพื่อเพื่อที่จะกูก็มีของเอง
อ่า เออเราก็ไม่ยอมเหมือนกันนะถ้าเป็นอย่างนั้น
จริงๆถามผู้กำกับไหมทำไมถึงตัดออกมันได้ดูเพราะว่ามันมีประมาณ
เออ
สามสี่ อี พี แล้วใน love scene
อันไหนนะครับ
หมายถึงว่าพอพอเราพอเออ
ทำไมแต่ มันมีมันมีที่บอกไว้เกินไปแล้วเขาตัดออกได้ถามว่า
โอ้มันมันเกินไปจริงครับมันเกิน
เออทำไมถึงถามว่าถาม
มันเกินไปจริงครับ
อ่ะไม่งั้นพี่ถามไอ้ที่เกินไปมันคืออะไรเพราะว่ามันผ่านมาแล้วไง
ได้
อ๋อ
อาทิเช่น
เออ
อาทิเช่นเอ่อ มันเกินไปจริงครับพี่
เออ
อะไรมันเกินยังไงมันเกินยังไงที่สุดหรือว่าอ้าวทำไมไม่เห็นมีฉากนี้เลยที่เรา
เออ
improvise ไปกับเล้ง
เมื่อกี้อิมไว้อะไม่ได้กะใช้อ่ะอิมไว้กะให้ผู้กำกับดูว่า
เออ เออเอาโหเธอเธอขายแล้วถ้าให้เขาดูขายเขาแล้วเนี่ย
ขาย ขายว่าพี่ครับเอ่อประสิทธิภาพสูงสุดของผมอะครับ
เออ
มันเป็นแบบนี้นะครับพี่เอ่อเผื่อพี่รับไปพิจารณา
เออเอาเลย เออ
อ่า
พอวันนึงพี่มีงานอย่างเงี้ยพี่แบบเฮ้ย น้องเล่นถึงอะไรอย่างเงี้ยอ่า
อ๋ออยากอยากยืดนิดนึงหรือว่าอยากเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย
ขายขายผู้กำกับแต่ว่าตามตามตัวบริบทมันมันถึงจุดแล้วล่ะ
แล้ว อ่า
อืม
อ่าแล้วเขาซื้อมา ที่ที่มันผ่านมา
ซื้อเขาซื้อตอนเราเล่นตอนเราถ่ายแต่ว่าตอนตัดออกเขาไม่ซื้อ
อ่า เริ่มไปเลย
ตัดทิ้งเหรอ
เขาอาจจะไม่ได้ตัดทิ้งไงเพราะแบบว่ามันไม่ได้ใช้อะพี่เก็บไว้เก็บไว้เป็นความลับ
เออ เออมัน มันมันรู้สึกว่าเอาถ้าเกิดมันใส่ท้ายแล้วมันมวนมันจะเกินไปใช่ไหม
มันจะเกินไปใช่มันจะดูมันจะดู
เออ
มันจะเกินไปยังไงอ่ะโอมให้คำนิยามให้พี่หน่อยพี่อยากฟัง
มันมันมันจะกลายเป็นหนังเอวี
มีความ ใกล้เคียงใกล้ใกล้เคียง
จริงเหรอ มันจะแบบว่าว้าวขนาดเลยเหรอ
ว้าวขนาดนี้
ว่าเออ
มันสิบแปดบวกไม่น่าจะพอ
เออ
น่าจะบวกบวกเพิ่ม
บวกยี่สิบแล้วกัน
โอ้โห
สิบแปดในเด็กไป
โอ้
ต้องไปเช็คดูแล้ว
เรื่องหน้าคาดหวังแล้วเรื่องหน้าปีหน้าคาดหวังแล้วสิ้นสิ้นเดือนนี้ต้องเจอกันแล้วล่ะ
อ่า
อ่ะฝากอีกสอง อี พี ที่เหลือเป็นยังไงบ้าง
ครับฝากด้วยนะครับอีกสอง อี พี ที่เหลือนะครับก็อย่างที่บอกไปครับตัวละครก็ดำเนินเรื่องราวมาต่างๆนานานะครับผมก็ใครที่ยังไม่เคยดูนะครับก็สามารถย้อนกลับไปดูได้ตั้งแต่ตอนแรกนะครับทาง
เดี๋ยวจะไปสตาร์ลิมปิกนิดนึง สตาร์ลิมปิกนิดนึง
Netflix นะครับผม Kidnap Series รับจ้างรักครับ
อ่ะพี่โอมใส่เรื่องหนึ่งเรื่องพี่เพิร์ธ
ครับผม
ที่บอกว่าเราเป็นคุณพ่อชักนำให้พาเข้ามาสู่ จี เอ็ม ที วีเราเตรียมทุกอย่างให้ปูพรมแดง
โอ้โห คือ เอาจริงนะวันนั้นอ่ะผมไม่รู้เรื่องแล้วผมตื่นเช้ามาแล้วผมนั่งไถ X แล้วเจอ
อืมอืมอืม
แล้วผมนั่งฟังผมตกใจมากเลยคืออย่างนี้คือเรื่องราวมันคือผมมากับเพิร์ทรู้จักกันนานมากแล้ว
อ่าใช่
ประมาณห้าหกปีตั้งแต่ตอนที่ผมยังไม่เข้า จี เอ็ม เหมือนกันแล้วทีนี้ เออก็ได้สนิทกันก็คุยกันจนวันหนึ่งก็ไปเริ่มสนิทกันเรื่องรถใช่ไหมเรื่องแต่งรถอะไรอย่างนี้ พอผมเข้ามาอยู่แล้วน้องจะหมดสัญญาค่ายเก่าน้องก็ถามว่าเฮ้ยพี่เออที่นี่เป็นยังไงบ้างอย่างนู้นอย่างนี้นะแต่ด้วยความที่แบบเหมือนผมรู้จักกับเพิร์ทส่วนตัวแล้วผมก็มีความแบบ ปลื้มน้องปลื้มแบบหมายถึงว่าเออน้องเป็นน้องน้องที่น่ารักมากเป็นน้องที่มีสัมมาคารวะทุกอย่างอะไรเงี้ยไม่มีถือตัวไม่มีอะไรเลยก็เลยเฮ้ย มีมีความสามารถในด้านการทำงานด้วยเล่นกีตาร์เป็นอะไรเงี้ยเราเห็นตั้งแต่ตอนนู้นเนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่าพี่ออฟลอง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 คุยกับน้องหน่อยไหมอะไรเงี้ยเอออะไรประมาณนี้เหมือนผมได้ยินแว่วๆมาด้วยมั้งครับว่าว่าเขาแอบแอบเล็งเพิร์ธกันไว้อะไรเงี้ยก็เลยแบบ
เออ เออ
อ่ะทำเท่าที่ทำได้อะไรอย่าง
ก็
อ่ะเราอ่ะเราทำกระบวนการไหนบ้าง
งี้ ก็ก็เหมือนบอกทางผู้ใหญ่ว่าแบบไม่ได้บอกว่าพี่ครับเอาน้องใหม่นะแต่หมายถึงว่าบอกว่าเออพี่ครับน้องเขาเป็นคนอย่างนี้นะเป็นคนอย่างนี้เหมือนเราแบบเราด้วยความที่เรารู้จักเนี่ยเราก็คุยว่าน้องเป็นคนอย่างนี้นะเป็นคนอย่างนี้น้องน่ารักอย่างนั้นอย่างนี้นะอะไรเงี้ยเหมือนแบบความที่เรารู้สึกเองจริงๆคือถ้า ผมมันจะพูดเรื่องอย่างเงี้ยกับคนคนอื่นยากมากเลยถ้าผมไม่รู้สึกจริงๆก็เลยก็เลยเหมือนแบบ
อืมอืม
อะไรประมาณนี้แล้วผู้ใหญ่เขาก็คงคุยกันเองอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็
อ่า อ่า
อืม
แต่ว่าเรื่องแรกที่เล่นกับค่ายก็คือเล่นกับเราเลยเหมือนกันใช่ไหมเพิร์ดอะเรื่องแรกก็เล่นกับเราเหมือนกันกัน
เรื่องแรกครับของเพิร์ธที่เข้ามา ใช่ใช่
แล้วแล้วพอแล้วพอไปคุยกับพี่เพิร์ดว่าไงว่าเออเดี๋ยวเราอยากให้มาอยู่ในบ้านเดียวกันเขาว่ายังไงบ้าง
คือ ก็ตอนนั้นก็บอกว่าเออถ้าอยู่ได้ได้อยู่ด้วยกันอาจจะสนุกก็ได้อาจจะได้ทำงานด้วยกันอะไรเงี้ยซึ่งก็จริงๆครับเรื่องแรกที่เพิร์ธเข้ามาก็ได้เล่นสองเดือนด้วยกันก็
มันก็ได้ทำ
เออ
happy มากวันนี้ก็ยังย้อนนึกถึงบรรยากาศวันนั้นอยู่
ไง
เออแล้วเป็นไงบ้างเขากังวลกับเขาไหมพอเข้ามาอยู่ในบ้านใหญ่
เลย ผมอาจจะกังวลว่าตอนแรกๆกลัวว่าเพิร์ธจะปรับตัวไม่ได้เพราะจริงๆเพิร์ธมีความเป็น introvert อย่างที่เพิร์ธบอกว่า
อ่ะเป็นคนนิ่ง
เพิร์ธเป็นคนเงียบเป็นคนขี้อายแบบเป็นคนที่ ไม่ไม่ไม่นู่นไม่นี่อะไรเงี้ยแต่พอได้เข้ามาอยู่จริงๆก็ได้เห็นอีกมุมหนึ่งของเพิร์ธได้เห็นมุมที่เพิร์ธเปิดใจ
เออ
คือมันไม่ใช่แค่ว่าน้องเก่งมาอยู่แล้วแล้วก็เข้ามาแล้วก็เป็นอย่างนั้นอ่ะเป็นเพิร์ธของเพิร์ธอย่างนั้นแต่น้องปรับตัวน้องพยายามแบบเติบโตขึ้นน้องพยายามเรียนรู้แล้วก็เขาเรียกว่าไงเข้าเมืองตาหลิ่วหลิ่วตาตามหรออะไรประมาณนั้นทำให้น้องเขาอยู่ร่วมกันกับสังคม จี เอ็ม เอ็ม ที วี ได้อย่างคุณภาพ
วันนี้เราเซอร์ไพรส์มาที่เขาเต้น TikTok ได้อ่ะ
โอ้เซอร์ไพรส์มากครับขอบคุณซานต้าด้วย
เออแต่ถ้าบางก็เล่นกับ
ขอบคุณซานต้าอันนี้เป็นอีกหนึ่งจุดที่ดึงเพิร์ธขึ้นมาอีกจากหนึ่งเขาเรียกว่าอะไรหนึ่ง
อ่ะ
หนึ่ง character
เออ
โอเคก่อนเข้ามา introvert จัดๆเลยเข้ามาเริ่มเปิดเฮฮาเล่นสองเดือนผมให้รู้จักคนนู้นคนนี้คุยกันมากขึ้นวันนี้มาเต้น
เออ เนี่ย เออ
TikTok ได้เนี่ยเราได้เห็น evolution ของน้องขึ้นเวทีใหญ่ได้ร้องเพลงมีเพลงร้องของตัวเองคือแบบเฮ้ย จากเด็กแบบ เดินกอดคอกันอยู่ข้างถนนวันนั้นอ่ะวันนี้มาไกลขนาดนี้ข้าง
เออ
ชีวิต
ถนนหมายถึงว่าหน้าตึกพี่หมายถึงอะไรไม่ใช่
เออชีวิต ชีวิตเออ
เดี๋ยวก่อน ตอนนั้นคือเดินจากตึกแกรมมี่ไปที่รถไฟฟ้าแล้วเดิน
อ๋อ
เออแล้วมีคนการ
กอดคอกัน
แล้วทำไมถึงไม่เล่าจากว่าเดินจากตึกแกรมมี่มาเดินข้ามถนนทำไม
คุยกัน เออ
อ้าวก็ข้างถนนไหมล่ะก็ตรงตึก
ก่อน
เออแล้วได้ได้คุยเรื่องอะไรกันวันนั้น
แกรมมี่ เดินคุยตอนนั้นตอนนั้นตอนนั้นไปทำจะไปไหนสักที่หนึ่งไป
เออ
เออ
สายต้องไปนั่งวินมอเตอร์ไซค์
เออ
เลยต้องเดินไปแล้วหน้าตึกไม่มีวิน
เออก็เลยคุยกันไป
เลยเดินไป ใช่ครับ ใช่
อ่ะสตาร์ลิมปิกอ่ะยังไงพูด
ครับผมสตาร์ลิมปิกเเขาเริ่มซ้อมกันแล้วนี่ครับ
เออใช่เราไปซ้อมเขาบ้างยัง
วันนี้เขาก็มีซ้อมวันนี้เขาแวะมาทำงานก่อน
เออ เราเข้าทีมเขาบ้างหรือยังเนี่ย
ยังไม่ได้เข้าทีมปีที่ปีที่แล้วอะลองชิมสนามไปแล้ว
อ่า
เหมือนจะง่ายนะไม่ง่ายครับ
ก่อน
จริงจัง
เราลงฟุตบอลโอม
ทีนี้เราจะเล่นอะไรบ้าง
ปีนี้ผมเตะบอล
ใช่โอมจะเล่นบอล
แต่ผมจะเตะบอลให้ดีกว่าเดิม
อ่า
เอาสักกี่ประตูดีฮะ
skill
กี่ประตู
โอ้กี่ประตู สักหนึ่งก็น่าจะดีแหละ เอาท่าดีใจเฉยๆ
เออ
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อเราซ้อมท่าดีใจ
ก็ดีได้ปีที่แล้วแต่ปีนี้ก็เตะบอลอีก
อ่ะแล้วอย่าง
อะไรครับ
แล้วอย่างปีที่แล้วมันเป็นยังไงบ้าง skill การเตะบอลของเรา
ปีที่แล้วมันมันเหมือนว่าเราไม่ได้เตะบอลนานครับแล้วมันมันเหนื่อยอะเวลาเราวิ่งเยอะๆแล้วมันเหนื่อยอะ
เออ เออแล้ว
มันถึงมีกำลังใจเต็มเลยรอบๆแต่มันเหนื่อยอะมันวิ่งไม่ออกอะ
แล้วปีเนี้ย
อ่า
ปีนี้ฟิตครับผมฟิตปีนี้ผมมั่นใจผมฟิตผมมาพร้อมความเร็ว
จริงเหรอ
ตั้งเราจะบอกแฟนๆไหมว่าเราจะตั้งเป้ากี่ลูก
ขออย่างน้อยหนึ่งลูกเดี๋ยวผมจะมีท่าดีใจสุดพิเศษให้ทุกคนดู
อ่ะอ่ะพูดเลยนะ
เดี๋ยวก่อนยังคิดไม่ออก
อ่ะโอขอถามเรื่องที่แบบเพื่อนๆในค่ายออกมาโพสต์เรื่องแบบอดีตผู้จัดการอะไร
ครับ ครับ อ๋อครับ
เออส่วนตัวโอมเห็นหรือเปล่า
เห็นครับ
เราเคยดูแล
อะไรนะครับ
เราเป็นห่วงความใจไหมผู้จัดการ
จากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเหรอครับหมายถึงว่า
เหมือนเขาก็เคยดูแลเรา
อ่าเขาเคยดูแลเราแล้วแล้วเราโดนเราโดนจากที่เขา
เคยมีเหตุการณ์แบบที่
ผม confirm ไม่ได้อะผมไม่รู้ว่าผมเคยหรือไม่เคยแต่ว่าสำหรับผมผม ผมไม่รู้หรอกว่าใครคิดยังไงว่าเขาจะเจตนาดีหรือไม่ดีกับผมเขาอาจจะเจตนาดีก็ได้แต่ว่าเป็นอดีตผมปล่อยให้เป็นอดีตผมไม่ไม่ไม่ติดว่าไม่ไม่คือผมเห็นข่าวผมเห็นเรื่องราวแต่ผมไม่กลับไปนั่งย้อนว่าเฮ้ยเรายังไงวะตัวเราเองเคยไหมหรือตัวเราเองยังไงจะบอกทุกคนว่าไม่เป็นไรพี่มันผ่านไปแล้วไม่เป็นไรพี่มันผ่านไปแล้ว ผมว่าแค่นี้เขาก็ทุกข์มากแล้วผมไม่อยากไม่อยาก
อืม
ส่วนตัวโอมก็ได้กลับ
นึกออกไหมว่าถ้าสมมติว่าสมมตินะครับสมมติว่าผมเคยโดนผมก็ให้อภัยถ้าผมไม่เคยโดนก็โชคดีไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็
อืม
มันผ่านไปแล้วไม่ไม่ไม่เข้าไปพูดถึง
แสดงว่าระหว่างทางมันไม่ได้มีเรื่องมาเข้า
ไม่ไม่ได้เอ๊ะเราไม่ได้เอ๊ะเลยเหรอ
มันมีครับมันมีเข้ามาบ้างแต่ว่าผมไม่ไม่ลง
นี่
detail เอง
อ่าอ่า
ผมเลือกที่จะไม่ลง
เออ
detail
เออ
แล้วใน part ของแฟนคลับเรารู้สึกไงบ้างเขา
เขาเขา
ค่อนข้างที่บางคนจะเออเขาส่งมาแล้วเขาหนูเสียใจหรือเขา fail อะไรเงี้ยตรงนี้โอมรู้สึก
ก็ คือผมก็เสียใจนะคือสมมติว่าแฟนๆถ้าผมตั้งใจทำของให้คนคนหนึ่งแล้วมันไปไม่ถึงเขาอ่ะมันหายไประหว่างทางผมผมก็คงแบบโหแม่งอุตส่าห์ตั้งใจทำอ่ะแต่ว่า
อืม
มันเกิดอุบัติเหตุขึ้นระหว่างทางจริงๆซึ่งมัน
อืม
under control ของเราเราก็เต็มที่ที่สุดที่จะรับรับของนั้นมานึกออกไหมก็เลย
อืม
ก็เสียใจเสียใจเสียใจ
แต่เราตกใจไหมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่ามันเกิดขึ้น
ตกใจอันนี้ผมตกใจมาก
อืมอืม
ก็ ไม่คิด
อืมเราคิดไหมว่าวันนี้จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาในในใน
ใกล้ตัวมาก
ต่อไปเราต้องระมัดระวังตัวมากขึ้นไหมโอมจริงๆแล้วพอ
ระมัดระวังตัวผมผมว่าผมก็ระมัดระวังตัวมากตลอดแล้วแหละอย่าง
อืม
เราป้องกัน
เออ มีสติ แล้วก็ให้ให้ความสำคัญเออเขาเรียกว่าให้ความสำคัญที่มากอยู่แล้วแต่ลง detail มากขึ้นไปอีกอย่างสมมติว่า เออเขาเรียกว่าไงผมมันจะพยายามจำทุกอย่างเลยสมมติมีคนมายื่นของยื่นของให้แล้วผมต้องบอกว่าเออโทษนะครับเดี๋ยวขอทำผู้จัดการก่อนผมจะจำเลยว่าเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้ห่วงของแต่แบบพี่ครับอันนี้ยังอยู่ใช่ไหมยังอยู่ใช่ไหมก็คือมีสติในการ
อืม
recheck มากขึ้นหรือว่าแบบ
อืม
ผมเข้าใจนะมันเป็นใจเขาใจเราเลยอะนึกถึงกลับกันมาที่ผมแล้วผมทำของให้คนคนนึงหรือว่าให้ของคนนึงมันหายไประหว่างทางแล้วเขาไม่ได้รับหรือมันไม่ได้ถึงเขาอะ
อืม อืม อืม
เสียใจนะคนให้
อืม
นึกออกไหม
แสดงแสดงว่าเราก็คือจำได้ถึงที่แบบว่าเออ
จำได้ จำได้เอามาใช้ทุกอย่างเลยได้ผมคือทุกอย่างรอบตัวผมคือ
เออ เออ
ของทางแฟนๆหมดเลยทุกอย่างจริงๆใช่
อืม
เหมือนเราให้ความสำคัญกับทุกสิ่งที่เขาให้เรามาเออ
ทุกอย่างเนี่ย ทุกอย่าง
เออ
ของแฟนๆผม
เออ
ใช่คือผมให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากมันเลยบางทีอาจจะรีเช็คดีด้วยแหละหรือว่าอะไรก็เลยเหมือน
อือฮะ
เรื่องก็ไม่ได้เข้าหูเยอะมาก
อืม
โอเคค่
ค่
ครับ
ะ
ะค่ะ